อพยพประชาชน 500 ครัวเรือน เสริมแนวคันกั้นน้ำ หลังประตูระบายน้ำบางแก้วจังหวัดอ่างทอง ใกล้ถึงจุดวิกฤต รถไฟสายเหนือยังล่าช้า เหตุน้ำท่วมขังยาวเกือบ 20 กิโลเมตร ขณะที่ผู้ว่าสุโขทัยเร่งช่วยเหลือชาวบ้านกงไกรลาศที่ถูกน้ำท่วมล้อมรอบติดเกาะนาน 2 เดือน ประชุมครม.วันนี้นายกรัฐมนตรีเตรียมแบ่งงานรัฐมนตรีแก้ปัญหาน้ำท่วมจับตาโยกย้ายข้าราชการระดับสูงกระทรวงยุติธรรมและกระทรวงเกษตร ผู้นำสหรัฐเตือนเศรษฐกิจโลกยังคงอ่อนแอจนกว่าปัญหาเศรษฐกิจกลุ่มยูโรโซนจะได้รับการแก้ไขพร้อมเรียกร้องให้สภาคองเกรสเร่งลงมติรับรองแผนกระตุ้นเศรษฐกิจ
Called the American Jobs Act. Well,
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคเที่ยงจากสำนักข่าวไทยนะคะ ประจำวันอังคารที่ 13 กันยายน 2544 นะคะ เที่ยงวันนี้ยังต้องติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะคะ ซึ่งล่าสุดก็ยังมี 16 จังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนนะคะแล้วก็มีประชาชนได้รับความเดือดร้อนนะคะ
ครับ
กว่า 200,000 ครัวเรือน พื้นที่การเกษตรเสียหายกว่า 2 ล้านไร่นะคะ
นะครับ
ค่ะ ซึ่งทางสอศ.ก็ได้มีการประกาศนะคะ พื้นที่ 35 จังหวัดให้ระมัดระวังนะคะ ฝนตกหนักในช่วง 1-2 วันนี้ แล้วก็ในหลาย ๆ พื้นที่ตามลุ่มน้ำต่าง ๆ นะคะ ก็ยังต้องเฝ้าระวังภาวะน้ำล้นตลิ่งอย่างใกล้ชิด เพราะว่าน้ำมีปริมาณที่มากนะคะ ก็แนวโน้มก็เพิ่มสูงขึ้นค่ะ
ใช่ครับโดยเฉพาะจังหวัดตามริมน้ำเจ้าพระยาที่ระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทางสำนักข่าวไทยก็ได้ส่งผู้สื่อข่าวนะครับไปประจำอยู่ตามที่จังหวัดต่างๆอย่างเช่นที่อ่างทองลพบุรีและก็อุตรดิตถ์นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเป็นรายจังหวัดกันนะครับเราไปเริ่มที่จังหวัดอ่างทองกันก่อนนะครับซึ่งระดับน้ำแม่น้ำเจ้าพระยานั้นเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องทำให้อ่างทองเข้าใกล้จุดวิกฤตแล้วนะครับทุกฝ่ายกำลังป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจและก็ตัวเมืองติดตามรายงานสดนะครับจากคุณภัทรดนัยเทศสุวรรณครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับคุณลลิตาคุณธีรวัฒน์ครับขณะนี้สถานการณ์น้ำที่จังหวัดอ่างทองใกล้เข้าถึงจุดวิกฤตแล้วนะครับตอนนี้ในพื้นที่อำเภอเมืองไม่สามารถต้านทานน้ำไว้ได้ส่งผลให้บ้านเรือนประชาชนหลายร้อยหลังคาเรือนตอนนี้ถูกน้ำท่วมสูงเกือบ2 เมตรแล้วส่วนน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาตอนนี้ก็เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆตอนนี้เหลืออีกไม่ถึงครึ่งเมตรนะครับก็จะเข้าล้นเข้าท่วมตัวเมืองแล้วครับ ชาวบ้านชุมชนบ้านอิฐตำบลบ้านอิฐอำเภอเมืองอ่างทองตอนนี้กำลังเร่งช่วยขนกระสอบทรายสร้างแนวอิฐปูนนะครับกั้นเสริมเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำจากประตูระบายน้ำบางแก้วเข้าท่วมบ้านเรือนเพิ่มขึ้นหลัง 4 นาฬิกาของเช้าวันนี้เกิดเหตุแนวสันเขื่อนของประตูระบายน้ำบางแก้วพังทลายจากแรงดันน้ำเกิดเสียงดังสนั่นทำให้น้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนบ้านรอและบ้านอิฐจำนวนกว่า 500 หลังคาเรือนสูงกว่า1 เมตร 50 เซนติเมตรทันทีประชาชนต่างเร่งทยอยนำเครื่องใช้ไฟฟ้า รวมถึงสิ่งของมีค่ามาไว้ที่บริเวณริมฝั่งถนนส่วนพื้นที่ใกล้เคียงกันอย่างวัดไพรวันพระสงฆ์ก็ต่างเร่งเก็บข้าวของขึ้นพื้นที่สูง นอกจากนี้นะครับทีมข่าวของเรานะครับยังสามารถเก็บภาพสุนัขแม่ลูกอ่อนที่พยายามคาบลูกสุนัขที่เพิ่งเกิดจำนวน4ตัวนะครับหนีน้ำขึ้นฝั่งแต่ตอนนี้ลูกสุนัขก็ได้เสียชีวิตไป1ตัวนะครับสร้างความสะเทือนใจให้แก่ผู้ที่พบเห็นเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามนะครับขณะนี้ชาวบ้านก็ยังคงกังวลอีกนะครับว่าอีกไม่กี่ชั่วโมงหลังจากนี้นะครับระดับน้ำอาจจะเพิ่มขึ้นอีกอย่างน้อย1 เมตรเข้าท่วมบ้านเรือนฝั่งตรงข้ามถนนครับ
บ้านที่ชั้นเดียวก็ต้องย้ายเข้าไปอยู่ฝั่งตรงข้ามฝั่งคลองตรงข้าม แต่ก็ยังไม่แน่นะเขาก็ยังว่ากลัวมันจะพังข้ามไปฝั่งโน้นอีกเหมือนกัน ครับก็ยังขยับขยายก็ยังไม่รู้จะเอายังไงกัน
และหลังจากน้ำทะลักเข้าท่วมชุมชนบ้านรอและบ้านอิฐตลอดช่วงเช้าวันนี้นะครับเทศบาลเมืองอ่างทองได้ระดมกำลังเจ้าหน้าที่และชาวชุมชนบ้านรอและตำบลหัวไผ่ประมาณ100คนเร่งก่อกระสอบทรายที่หน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองเพื่อนำไปอุดกั้นบริเวณป้องกันพื้นที่เศรษฐกิจในตัวเมืองที่น้ำอาจจะทะลักเข้าข้ามคลองส่งน้ำไปท่วมถนนสายเอเชียนอกจากนั้นระดับน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยาวันนี้นะครับสูงขึ้นอีกกว่า20เซนติเมตรน้ำเกือบจะล้นแนวกำแพงกั้นน้ำฝั่งตลาดและฝั่งศาลากลางโดยเหลืออีกประมาณ50เซนติเมตรเท่านั้นก็จะล้นแนวกำแพงแต่กระแสน้ำที่ไหลเชี่ยวและแรงขึ้นก็ได้รั่วซึมผ่านรอยต่อระหว่างแนวกั้นน้ำหลายจุดบางแห่งเกิดรอยร้าวนะครับเจ้าหน้าที่ต้องเร่งสร้างแนวกระสอบทรายขึ้นอีกชั้นหนึ่งแต่น้ำก็ยังรั่วซึมตลอดเวลาและล่าสุดเมื่อเช้าวันนี้ทางเทศบาลเมืองอ่างทองได้ประกาศให้ประชาชนพ่อค้าและแม่ค้าเก็บข้าวของขึ้นที่สูงเป็นการด่วน สำหรับประตูระบายน้ำบางแก้วตอนนี้เหลือพื้นที่กักเก็บน้ำอีกไม่ถึง30เซนติเมตรนะครับเนื่องจากตอนนี้ได้เร่งกักเก็บน้ำนะครับเพื่อไม่ให้ระบายออกสู่ท้ายเขื่อนนะครับถ้าหากปล่อยจะส่งผลกระทบต่อหลายพื้นที่หลายตำบลในอำเภอเมืองอ่างทองรวมถึงอำเภอมหาราชจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและล่าสุดเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับน้ำก็ได้ทะลักเข้าถนนเลียบคลองชลประทานจุดที่เราใกล้กับจุดที่เรารายงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณนะครับคุณภัทรดนัยครับ
ไปกันที่ลพบุรีนะคะชลประทานลพบุรีเร่งขุดแล้วก็เสริมคันดินกั้นบริเวณคลองชัยนาทป่าสักเตรียมรับน้ำที่จะผ่านมาจากจังหวัดชัยนาทซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีก็มั่นใจนะคะว่ามีระบบป้องกันไม่ให้เกิดน้ำท่วมหนักเหมือนที่ผ่านมาติดตามจากคุณรัชนีสุทธิธรรมรายงานสดเข้ามาค่ะ
ค่ะคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาค่ะตอนนี้ดิฉันยืนอยู่ที่ริมคลองชลประทานชัยนาทป่าสักนะคะซึ่งเป็นจุดที่รับน้ำจากจังหวัดชัยนาทนะคะปริมาณน้ำในคลองตอนนี้ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆและไหลมาอย่างต่อเนื่องค่ะทางจังหวัดได้มีการขุดลอกคูคลองนะคะเพื่อที่จะป้องกันและก็รับน้ำมีการเสริมคันดินริมตลิ่งด้วยค่ะโดยเฉพาะที่หมู่บ้านสิรัญญาซึ่งเป็นหมู่บ้านที่เคยถูกน้ำท่วมปีที่แล้วสูงกว่า2 เมตรนะคะขณะเดียวกันค่ะผู้ว่าก็ยืนยันนะคะว่าปีนี้ผลกระทบจะน้อยกว่าปีที่แล้วแน่นอนค่ะ ขณะนี้นะคะน้ำในคลองชัยนาทป่าสักบริเวณจังหวัดลพบุรีมีระดับสูงขึ้นเกือบตลอดสายค่ะทำให้โครงการชลประทานลพบุรีต้องเร่งขุดคลองให้ลึกขึ้นนะคะเพื่อให้สามารถรองรับน้ำที่ผ่านจากชัยนาทได้มากขึ้นขณะเดียวกันก็มีการสร้างคันดินป้องกันน้ำไหลเข้าท่วมชุมชนโดยเฉพาะหมู่บ้านศิรัญญาซึ่งเป็นหมู่บ้านจัดสรรขนาดใหญ่กว่า500หลังคาเรือนในตัวเมืองลพบุรีซึ่งอยู่ในพื้นที่ลุ่มต่ำและปีที่แล้วมีปัญหาน้ำท่วมหนักกว่า2 เมตรขณะนี้ผู้ที่อยู่อาศัยในหมู่บ้านเริ่มเก็บข้าวของขึ้นสู่ที่สูงและบางส่วนนำไปฝากญาติไว้นะคะ นางอุดรเอี่ยมดีชาวบ้านในหมู่บ้านศิรัญญากล่าวนะคะว่าได้เริ่มเก็บของตั้งแต่มีการประกาศเตือนค่ะโดยมีประสบการณ์จากปีที่แล้วที่เจอปัญหาน้ำท่วมหนักค่ะปีที่แล้วนะคะน้ำท่วมหนักจนอาศัยอยู่ไม่ได้เนื่องจากเป็นบ้านชั้นเดียวต้องไปเช่าบ้านอยู่ภายนอกจึงอยากให้ทางจังหวัดเข้ามาดูแลและป้องกันน้ำท่วมหมู่บ้านไม่ให้เกิดขึ้นเหมือนปีที่แล้วค่ะ
มัดงบเงือบให้มั่ง เรามิดเลยค่ะมิดเลยค่ะ
มิดหัวเลยใช่ไหม
แบบที่นอน ปีที่ลูกขนไปมั่งแล้วเนี่ยเขาทัดตู้เย็นอะไรขนออกไป
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
400-500 หลังคาเรือนเนี่ยไม่เหลือเลย
อืม ค่ะ
หมดเลย
ค่ะ
สองชั้นเขาก็พอหนีขึ้นข้างบนได้ไอเราชั้นเดียวเนี่ยโอ้โห
ค่ะ นี่อยากให้ ทางจังหวัดอะไรเข้ามา ดูแลยังไงบ้างเรื่องป้องกันเรื่องอะไร
ก็อยากให้เขามาป้องกันน้ำเนี่ยแหละค่ะเราไม่ได้ขออะไรเลยขอให้เขาป้องกันไม่ให้น้ำท่วมเท่านั้นแหละค่ะตรงนี้ค่ะ
ค่ะค่ะ
ขออย่างเดียวเท่านั้นเอง
ค่ะ
ด้านนายฉัตรชัยพรหมเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีวันนี้เรียกประชุมด่วนนะคะสำหรับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและให้ความมั่นใจนะคะว่าปีนี้น้ำท่วมลพบุรีจะมีประชาชนเดือดร้อนน้อยกว่าปีที่แล้วเนื่องจากมีการบริหารจัดการน้ำเป็น2ส่วนนะคะโดยส่วนของน้ำฝนนั้นจะใช้เครื่องสูบน้ำผันออกคลองชัยนาทป่าสักขณะที่การรับน้ำเหนือจากจังหวัดเลยและเพชรบูรณ์มีอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง9อ่างนะคะซึ่งสามารถรับน้ำได้อย่างเพียงพอโดยขณะนี้มีเพียงบางส่วนที่เอ่อล้นออกจากอ่างเก็บน้ำ 4-5 แห่งแต่ก็ไม่รุนแรงนะคะทางจังหวัดพยายามดูแลให้ท่วมพื้นที่เกษตรเฉพาะจุดที่มีการเก็บเกี่ยวแล้วและมีระบบแจ้งเตือนล่วงหน้าด้วยนะคะ โดยขณะนี้ได้ประกาศจุดภัยพิบัติน้ำท่วม7อำเภอเพื่อให้สามารถใช้งบประมาณเข้าไปแก้ปัญหาได้สำหรับจังหวัดลพบุรีนั้นเมื่อปีที่แล้วนะคะคงจำกันได้นะคะว่ามีน้ำท่วมขังอย่างรุนแรงกินพื้นที่ 11 อำเภอในช่วงกลางเดือนตุลาคมจนถึงต้นเดือนพฤศจิกายนนานกว่า 3 สัปดาห์มีประชาชนเดือดร้อนและก็ทรัพย์สินเสียหายจำนวนมากค่ะทำให้ปีนี้ทางจังหวัดก็ต้องเตรียมการป้องกันน้ำท่วมในพื้นที่ที่มีความเสี่ยงนะคะ และนับจากวันนี้นะคะผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีจะมีการเรียกประชุมทุกวันนะคะเพื่อประเมินสถานการณ์น้ำและมีการเฝ้าระวังในช่วงกลางคืนด้วยค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีการเตรียมอุปกรณ์หนักนะคะอย่างเช่นรถอุปกรณ์สูบน้ำนะคะเครื่องสูบน้ำตอนนี้ใช้ทั้งหมด5เครื่องด้วยกันค่ะและคาดว่าจะเสริมเข้ามาอีกนะคะเพื่อให้ความมั่นใจประชาชนนะคะว่าจะไม่เกิดวิกฤตเหมือนกับปีที่แล้วค่ะ
ขอบคุณคุณรัชนีค่ะ
ส่วนสถานการณ์น้ำนะครับที่อำเภอน้ำปาดจังหวัดอุตรดิตถ์ตลอดทั้งคืนนั้นก็มีฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านนะครับรวมทั้งยังทำให้การช่วยเหลือนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากด้วยนะครับเราจะไปติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณมนตรีตระกูลสมบัติครับรายงานสดเข้ามาครับ
ครับคุณธีรวัฒน์คุณลลิตาครับตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านต้นขนุนในตำบลน้ำไผ่อำเภอน้ำปาดที่อุตรดิตถ์นะครับด้านหลังของผมนี่ก็จะเห็นถึงความพยายามของเจ้าหน้าที่กรมทางหลวงที่จะพยายามเชื่อมเส้นทางไปยังอีก2หมู่บ้านที่ยังถูกตัดขาดนะครับแต่ว่าฝนที่ตกลงมาตลอดทั้งคืนนั้นก็ทำให้การทำงานนั้นเป็นไปอย่างยากลำบากแล้วก็ยังสร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านที่นี่ด้วยครับ ชาวบ้านในหมู่บ้านต้นขนุนห้วยคอมและห้วยเนียมซึ่งเป็นจุดที่ถูกน้ำป่าพัดถล่มหนักที่สุดเตรียมข้าวของพร้อมที่จะอพยพออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยเพราะเกรงจะเกิดน้ำป่าพัดถล่มลงมาซ้ำอีกเหมือนเมื่อ5วันก่อนหลังฝนที่ตกหนักมาตลอดทั้งคืนนะครับก็ ห้วยไหลแรงขึ้นแล้วก็มีดินตามไหลเขาเริ่มสไลด์ลงมาเพิ่มเติมสร้างความกังวลให้กับชาวบ้านเป็นอย่างมากต้องคอยดูกระแสน้ำกันตลอดทั้งคืน
ฝนตกตั้งแต่ เกือบเที่ยงคืนเนาะ มันตี 1:30ก็ยังตกแรงตอนตี 1กว่าๆจ้ะ ผวาตื่นขึ้นมาดูน้ำทั้งคืนนอนไม่หลับเลยจ้ะ
ไม่หลับเลย เขาก็กลัวซ้ำมาอีก ก็เตรียมค่ะ ค่ะค่ะ บางบ้านก็ขนขึ้นไปอยู่ที่สูงกัน
ฝนที่ตกหนักลงมาก็ทำให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยใน4หมู่บ้านเป็นไปอย่างยากลำบากครับเนื่องจากว่าดินที่เคยอัดแน่นกลายเป็นโคลนทำให้การเดินทางเข้าสู่พื้นที่เป็นไปอย่างยากลำบากรวมทั้งความพยายามที่จะสร้างสะพานเหล็กเชื่อมเส้นทางไปยังหมู่บ้านต้นขนุนไปยังหมู่บ้านห้วยคอมและห้วยเนียมซึ่งอยู่ด้านในห่างออกไปอีก 5-7 กิโลเมตรทำได้ยากขึ้นส่งผลให้การช่วยเหลือชาวบ้านอีกกว่า200ครอบครัวอย่างทำได้อย่างยากลำบากชาวบ้านก็ต้องเดินทางเข้ามาขอรับข้าวสารอาหารแห้งที่หมู่บ้านต้นขนุนนะครับ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่เจ็บป่วยครับอย่างคุณยายกองตาสอนปันวัย 91 ปีแล้วนะครับซึ่งเกิดหกล้มขณะที่เดินอยู่ในหมู่บ้านห้วยคอมจนเกิดบาดแผลยาวเจ้าหน้าที่เดินเท้าเข้าไปหามคุณยายข้ามลำน้ำออกมาส่งโรงพยาบาลที่อำเภอน้ำปาดอย่างเร่งด่วนนะครับ ขณะเดียวกันการค้นหาผู้สูญหายจากน้ำป่าในครั้งนี้นั้นก็ยังคงเดินหน้าต่อไปครับโดยเจ้าหน้าที่นั้นก็ยังคงระดมกำลังกว่า 400 นายพร้อมกับสุนัขดมกลิ่นเดินลัดเลาะไปตามลำห้วยซึ่งก็เข้าไป อย่างยากลำบากยิ่งขึ้นนะครับโดยยอดผู้เสียชีวิตตอนนี้ยังอยู่ที่5รายแล้วก็สูญหายอีก2คนครับ โดยครอบครัวของผู้เสียชีวิตทั้ง5รายนั้นก็ตัดสินใจครับที่จะเลื่อนการฌาปนกิจศพออกไปก่อนเพราะว่าญาติบางส่วนนั้นต้องการให้รอจนกว่าที่จะพบผู้สูญหายอีก2คนก็คือนายพาคำไวแล้วก็เด็กชายยิ่งศักดิ์อินดีศรีหรือว่าอินดีศรีนะครับหรือว่าน้องก้าววัยเพียง5ขวบเท่านั้นเองครับ ครับและหมู่บ้านห้วยคอมและหมู่บ้านห้วยเนียมเป็น2หมู่บ้านที่ยังถูกตัดขาดจากโลกภายนอกนะครับซึ่งสภาพความเสียหายของหมู่บ้านนั้นก็ค่อนข้างเป็นบริเวณกว้างชาวบ้านที่นั่นถ่ายภาพในช่วงที่น้ำป่าเข้ามาพัดถล่มใหม่ๆแล้วก็นำมาให้ทีมข่าวของเราครับ
ไปก็งามแล้ว
นี่ก็เป็นภาพที่ชาวบ้านห้วยเนียมถ่ายไว้ได้ในช่วงที่ถูกน้ำป่าพัดถล่มเมื่อ 5 วันก่อนนะครับในภาพก็ยังเห็นน้ำท่วมอยู่เต็มหมู่บ้านนะครับโดยเฉพาะสะพานแขวนซึ่งเป็นเหมือนสัญลักษณ์ของหมู่บ้านก็จะเห็นว่าน้ำท่วมสูงถึงท้องสะพานทีเดียวครับ
น้ำอ่ะคือน้ำมันจะมาเร็วมาก แล้วน้ำมันสูงมากๆชาวบ้านก็คือตกอกตกใจอ่ะพอสมควรเพราะว่าวิ่งรีบวิ่งรีบไปหา ญาติพี่น้องหาที่สูงต้องเอาเคลื่อนรถออกอะครับ การอยู่กันกินอย่างเงี้ยครับลำบาก มากๆ
แตกต่างจากสภาพในวันนี้นะครับซึ่งทีมข่าวของเราเข้าไปสำรวจพบว่าทั้งในหมู่บ้านห้วยคอมแล้วก็หมู่บ้านห้วยเนียมนั้นยังเต็มไปด้วยซากปรักหักพังแล้วก็เศษซากไม้ขนาดใหญ่แม้จะไม่มีผู้เสียชีวิตที่นี่นะครับแต่ว่าก็ได้รับความเสียหายอย่างมากและชาวบ้านยังได้รับความช่วยเหลือไม่ทั่วถึงเนื่องจากยังถูกตัดขาดนะครับส่วนใหญ่ก็ไปอาศัยที่วัดแล้วก็สถานีอนามัยเป็นการชั่วคราวนะครับ ครับและล่าสุดเรามีรายงานเข้ามาว่ามีน้ำป่าไหลหลากเข้าไปหลายหมู่บ้านของตำบลบ้านด่านนาขามในอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับทันทีที่เรามีภาพแล้วก็รายละเอียดต่างๆนั้นเราจะรายงานให้ทราบทันทีครับคุณลลิตาคุณธีรวัฒน์ครับ
ขอบคุณนะครับคุณมนตรีครับ
ชาวบ้านในอีกหลายจังหวัดยังคงเดือดร้อนเช่นกันนะคะโดยเฉพาะที่จังหวัดพิจิตรค่ะทางรถไฟสายเหนือถูกน้ำท่วมทำให้รถไฟขบวนต่างๆต้องล่าช้ากว่ากำหนดค่ะ ทางรถไฟสายเหนือช่วงระหว่างสถานีดงตะขบไปจนถึงสถานีหอไกรอำเภอบางมูลนากจังหวัดพิจิตรมีน้ำท่วมรางรถไฟสูง3เซนติเมตรเป็นระยะทางเกือบ20กิโลเมตรขบวนรถไฟทั้งรถโดยสารและรถขนส่งสินค้าทุกขบวนต้องใช้ความเร็วต่ำส่งผลให้การเดินทางล่าช้าไปกว่ากำหนดอย่างน้อย 1-4 ชั่วโมงทั้งนี้หากน้ำท่วมรางรถไฟสูงถึง 15-20 เซนติเมตรการรถไฟแห่งประเทศไทยอาจต้องงดการเดินรถเส้นทางสายเหนือนะคะเพื่อความปลอดภัย และฝนที่ตกหนักในพื้นที่จังหวัดแพร่ยังทำให้เกิดดินสไลด์ปิดทับเส้นทางรถไฟหลายจุดในเขตติดต่อระหว่างจังหวัดพิจิตรและจังหวัดอุตรดิตถ์ทำให้รถไฟสายกรุงเทพเชียงใหม่ไม่สามารถผ่านเส้นทางได้ต้องจอดรอที่สถานีรถไฟบ้านต้นพึ่งอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ส่วนสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดสุโขทัยยังน่าห่วงนะคะโดยเฉพาะชาวบ้านบ้านจิกเอนหมู่ 8 ตำบลบ้านใหม่สุขเกษมอำเภอกงไกรลาศรวม 56 ครัวเรือนถูกน้ำท่วมล้อมรอบติดเกาะมานานเกือบ 2 เดือนระดับน้ำสูงกว่า 2 เมตรอย่างไรก็ตามผู้ว่าราชการจังหวัดได้เข้าไปตรวจสอบให้ความช่วยเหลือแล้ว อีกด้านทหารค่ายจิรประวัติจังหวัดนครสวรรค์ได้นำเรือท้องแบนเข้าช่วยอพยพชาวบ้านใน 3 ชุมชนของเขตเทศบาลนครนครสวรรค์หลังน้ำในแม่น้ำเจ้าพระยากัดเซาะแนวเขื่อนพังทำให้น้ำไหลเข้าท่วมบ้านเรือนกว่า 800 หลังระดับน้ำสูงกว่า 3 เมตรการไฟฟ้าต้องตัดไฟในบริเวณที่ถูกน้ำท่วม ขณะที่จังหวัดจันทบุรีนะคะปริมาณน้ำในแม่น้ำจันทบุรีที่สูงขึ้นต่อเนื่องตลอดทั้งคืนได้เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมย่านการค้าและบ้านเรือนในชุมชนริมน้ำรวมกว่า 500 หลังคาเรือนนะคะทำให้หลายครอบครัวต้องอพยพไปอยู่บนที่สูงและจนถึงขณะนี้ภาวะน้ำท่วมยังมีแนวโน้มขยายวงกว้างเนื่องจากยังมีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่ค่ะ ส่วนทางภาคอีสานนะคะชาวบ้านเขตตำบลเขื่องคำอำเภอเมืองยโสธรต้องลอยน้ำเกี่ยวข้าวนาปรังเพื่อลดความเสียหายเนื่องจากขณะนี้มีน้ำก้อนใหญ่ที่ไหลลงมาสมทบในแม่น้ำชีอีกระลอกและได้เอ่อล้นตลิ่งนะคะเข้าท่วมพื้นที่นาอย่างรวดเร็วบางจุดน้ำท่วมสูงถึง1 เมตรครึ่งค่ะ ส่วนจังหวัดอุบลราชธานีน้ำท่วมขยายวงกว้างทำให้โรงเรียนบ้านหาดสวนยาในเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบซึ่งถูกน้ำท่วมต้องประกาศปิดเรียนชั่วคราวเป็นเวลา 7 วันนับว่าเป็นโรงเรียนแห่งที่ 3 ในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมค่ะ
ก็มีพี่น้องชาวไทยเราได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมกันหลายจังหวัดนะครับทางสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับร่วมใจอสมทช่วยผู้ประสบภัยน้ำท่วมนะครับขอเชิญชวนบริจาคเงินเข้ากองทุนช่วยเหลือผู้ประสบสาธารณภัยสำนักนายกรัฐมนตรีนะครับผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทยนะครับสาขาทำเนียบรัฐบาลเลขที่บัญชีนะครับ
ใช่ค่ะ
0670068950 ครับ
ก็บริจาคกันเข้ามาเยอะๆนะคะช่วยเหลือพี่น้องชาวไทยที่ตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนมากเลยนะคะ
ครับมาดูอีกหนึ่งผลงานของการบรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำท่วมนะครับนักศึกษา